สวัสดีครับ ผมนัทขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ยินดีนำเสนอเป็น xmax นะครับผมสำหรับคันนี้ปี 23 Y Connect นะครับผมใหม่ล่าสุดนะครับผมตอนนี้คันนี้มาพร้อมกับสีเขียวเขียวเหมือนแมลงทับอ่ะคือจะมีความเข้มความแบบความเหลือบสีคือสีสวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งน็อตทองไล่มา แล้วก็มีท่อมีโช้คเรียบร้อยเบาะปาดครบเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมก็จะได้เป็นท่อตรงอาคาปลายดำนะครับผมแล้วก็คอบอมอย่างสวยเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับโช้คแต่งนะครับผมแกนสีแดงกระบอกแก๊สนะครับผมก็คือแบบหล่อๆเลยนะครับผมแล้วก็ล้อสีทองเรียบร้อยสวยมากๆเลยเบาะปาด CTR ตัวนี้เป็นเบาะปาดตอนเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับไมล์เดินทางมาอยู่ที่ 9,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เครื่องเดิมข้างเดิม ใครที่สนใจนะครับผมคันนี้นะครับผมเปิดขายอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับผมแล้วก็ใช้เงินออกรถฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,300 บาท 48 งวดนะครับผมฟังเสียงกันสักหน่อยแล้วกันครับผม ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจนะครับ ติดต่อผมได้ที่ไหนนะครับเพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร 0877226376 อย่าลืมบัญชีร้านเราบัญชีเดียวเท่านั้นกรุงไทยขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ข้างล่างนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อันนี้ฟุตนะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่นะ ก็เอาไปใส่ช่วงไหนก็ได้ ลองเอาไปดู อาจจะช่วง Y Connect ก็อาจจะเป็นไล่น็อตทอง แป๊บนึง ไล่น็อตทอง แล้วก็ มาพร้อมกับท่ออาคาแต่ง ท่ออาคาแต่งปลายดำ คอบอมนะครับผม ปึ๊บ โช้คแต่งนะครับผมแกนสีแดงสวยมากๆเลย ซื้อ เบาะปาดนะครับ CTR ตอนเดียว สำหรับคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับผม อยู่ที่ 9,000 กว่ากิโลเท่านั้น นะครับผมแล้วก็ มาฟังเสียงท่อกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาคลิปท่อนั้นหรือว่าจะเอานี้เลย มาฟังเสียงท่อกันนะครับ ชัด มาฟังเสียงท่อกันนะครับ โอเคประมาณนี้ ก็ ไปลองตัดใส่ดูนะครับขาดเหลือตรงไหน นะครับวิธีเอารถ